สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหนามเตยอีกแล้วนะคะ ใน channel Wipha Wipha นะคะ ก็ได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะ ใครอย่าลืมไปดูนะคะ รีวิวของจากไดโซนะคะ วันนี้ก็ได้สั่งสกุชชี่มานะคะ เป็นพัสดุนะคะ มาจากร้าน Sugar Shop Squishy นะคะ เดี๋ยวกล้องมันไม่นิ่งเลย นี่ค่ะ Sugar Shop Squishy นี่เลย นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรเขานะคะ แล้วก็ส่งแบบลงทะเบียน ค่าส่ง สิบแปด บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย สั่งเป็นยามโรอาโอยาม่านะคะ นี่นะคะ ระวังด้วยนะ เวลาแกะแม็กอาจจะทิ่มมือได้ค่ะ ได้แล้วนะ เป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ สโลว์ด้วย มีอะไรอีกในนี้อีกไหม ไม่มีแล้วนะ สั่งเป็นแยมโรมา เป็นของบลูมนะคะ บลูมบลูมเห็นไหม